สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในยุคครีเทเชียสตอนต้น ราว 125 ล้านปีก่อน ผืนแผ่นดินที่ปัจจุบันคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เต็มไปด้วยแม่น้ำสายใหญ่ ทะเลสาบน้ำจืด และพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ที่นั่นคือบ้านของสัตว์นานาชนิด ทั้งไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ นักล่าขาเร็ว และจระเข้โบราณผู้ครองสายน้ำ หนึ่งในนั้นคือ Chalawan thailandicus จระเข้โบราณขนาดมหึมาที่จะถูกจารึกชื่อในวงการวิทยาศาสตร์โลก การค้นพบ การเดินทางของ Chalawan thailandicus ในประวัติศาสตร์ เริ่มขึ้นในทศวรรษ 1980 เมื่อทีมสำรวจบรรพชีวินวิทยาไทย จากกรมทรัพยากรธรณี ร่วมกับนักวิจัยต่างชาติ ลงพื้นที่ค้นหาซากดึกดำบรรพ์ในหมวดหินโคกรวด หรือโคกรวดฟอร์เมชัน จังหวัดนครราชสีมา พวกเขาพบชิ้นส่วนกะโหลกขนาดใหญ่ และฟันที่มีรูปร่างเฉพาะตัว ในตอนแรก ฟอสซิลนี้ถูกระบุว่าเป็นของจระเข้โบราณ กลุ่มซูโนซูคัสไทแลนดิคัส แต่การศึกษาใหม่ในปี 2015 โดยทีมนักวิจัยนานาชาติได้วิเคราะห์อย่างละเอียด และพบว่ามันมีลักษณะเด่นแตกต่างจนควรจัดเป็นสกุลและชนิดใหม่ จึงตั้งชื่อว่า Chalawan thailandicus ความหมายของชื่อ Chalawan ได้แรงบันดาลใจจากตำนานพื้นบ้านไทยเรื่องพระสุทนมโนรา ซึ่งมีจระเข้ยักษ์นามว่าชาละวัน อาศัยอยู่ในบึงใหญ่ และไทแลนดิคัสหมายถึงถิ่นกำเนิดในประเทศไทย ชื่อนี้จึงเป็นทั้งการบ่งบอกขนาด ความน่าเกรงขาม และบ้านเกิดของมัน ลักษณะเด่น แม้ฟอสซิลที่พบจะไม่ครบทั้งตัว แต่จากชิ้นส่วนกะโหลกและกราม นักวิจัยสามารถระบุได้ว่า กะโหลกยาวประมาณ 1 เมตร ลำตัวยาวรวมราว 3-7 เมตร กรามแข็งแรงมาก ฟันแหลมคมรูปกรวยสำหรับจับและกัดเหยื่อ ดวงตาวางตำแหน่งสูงบนหัว ช่วยให้สามารถซุ่มอยู่ใต้น้ำและมองเห็นเหนือผิวน้ำได้ รูปร่างโดยรวมบ่งชี้ว่าเป็นนักล่ากึ่งน้ำกึ่งบก สภาพแวดล้อมที่อาศัย ในยุคนั้น ภาคอีสานเป็นพื้นที่ราบลุ่มชุ่มน้ำ เชื่อมโยงกับระบบแม่น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำถาวร Chalawan thailandicus จึงน่าจะครองหัวใจของระบบนิเวศสายน้ำนี้ โดยล่าเหยื่อที่หลากหลาย ทั้งในน้ำและบนบก
เรื่องราวของ Chalawan thailandicus เริ่มต้นจากการเดินเท้าสำรวจในดินแดนที่ปัจจุบัน คืออำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ในหมวดหินโคกกรวด ชั้นหินสีแดงอมส้ม ซึ่งก่อตัวขึ้นจากตะกอนแม่น้ำในยุคครีเตเชียสตอนต้น นักสำรวจพบก้อนหินขนาดใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากผิวดิน และเมื่อใช้ค้อนธรณีวิทยาสกัดออกมา กลับพบว่าข้างในไม่ใช่หินธรรมดา แต่เป็นกระดูกที่มีลักษณะเหมือนส่วนกะโหลกของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ในตอนแรก ฟอสซิลเหล่านี้ถูกนำไปเก็บรักษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ โดยมีการศึกษาระบุว่าเป็นจระเข้โบราณสกุลซูโนซูคัส ที่เคยมีบันทึกในจีนและมองโกเลีย ต่อมาเมื่อเทคนิคการวิเคราะห์ฟอสซิลก้าวหน้าขึ้น นักวิจัยรุ่นใหม่ได้หยิบตัวอย่างนี้ขึ้นมาศึกษาอีกครั้ง ทั้งการใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน การวิเคราะห์สัณฐานวิทยาอย่างละเอียด และการเปรียบเทียบกับจระเข้โบราณทั่วโลก ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้เกิดความตื่นเต้น เพราะลักษณะหลายอย่างไม่ตรงกับซูโนซูคัส เช่น รูปทรงกะโหลกที่กว้างกว่า โครงสร้างกระดูกเพดานปากที่แตกต่าง และตำแหน่งของเบ้าตา จึงมีการเสนอว่านี่ควรเป็นสกุลใหม่ในวงจระเข้โบราณสายนีโอซูเชีย และควรได้รับชื่อใหม่อย่างเป็นทางการ ในปี 2015 การตีพิมพ์งานวิจัยได้ประกาศชื่อ Chalawan thailandicus อย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อชาละวันจากตำนานพื้นบ้านไทยที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของจระเข้ยักษ์ผู้ครองบึงใหญ่ และเติมไทแลนดิคัสเพื่อบ่งบอกถิ่นกำเนิด ฟอสซิลนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของวงการบรรพชีวินวิทยาไทย และเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยยังมีความลับทางธรรมชาติซ่อนอยู่ใต้ผืนดินอีกมากมาย กะโหลกที่พบมีความยาวราว 1 เมตร แสดงให้เห็นว่าตัวเต็มวัยน่าจะมีความยาวราว 6-7 เมตร ขนาดนี้เพียงพอที่จะล่าเหยื่อขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย กรามที่หนาและแข็งแรงบ่งบอกถึงแรงกัดมหาศาล ซึ่งอาจใช้จัดการกับทั้งปลาโบราณ เต่า และแม้แต่ไดโนเสาร์ขนาดเล็กที่เผลอเข้าใกล้แหล่งน้ำ
Chalawan thailandicus คือผลลัพธ์ของวิวัฒนาการอันยาวนานที่ปรับแต่งร่างกายให้เหมาะสมกับการครองสายน้ำทุกหยดในถิ่นที่มันอาศัยอยู่ โครงสร้างที่ได้จากการศึกษากะโหลกและฟันทำให้เราเห็นภาพสัตว์นักล่าขนาดมหึมา ซึ่งพร้อมจะจู่โจมเหยื่อในพริบตา กะโหลกของมันกว้างและยาวเกือบ1 เมตร ปากยาวแผ่กว้างไปด้านหน้าเหมือนใบพาย เพื่อช่วยจับเหยื่อและสร้างแรงกัดที่ทรงพลัง ฟันของชาละวันมีลักษณะเรียวยาว ปลายแหลมคม ทรงกรวยเล็กน้อย เพื่อให้ทะลุทะลวงไปในเนื้อสัตว์ และจับยึดได้มั่นคง แม้จะไม่มีรอยหยักเหมือนนักล่าบนบก แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้กับเหยื่อที่อยู่ในน้ำ ซึ่งมักลื่นและดิ้นแรง กรามล่างหนาและแข็งแรง รองรับกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างแรงกัดได้มากพอ จะบดกระดูกของเต่าโบราณ หรือกดเหยื่อลงใต้น้ำจนขาดอากาศหายใจ ขากรรไกรที่ยาวช่วยให้มันคว้าปลาใหญ่หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้อย่างง่ายดาย ดวงตาของมันอยู่สูงบนหัวทำให้สามารถซุ่มอยู่ใต้น้ำโดยเผยให้เห็นเพียงส่วนตาและจมูกเหนือผิวน้ำคล้ายกับจระเข้ยุคปัจจุบัน การจัดวางนี้ช่วยให้มันสอดส่องเหยื่ออย่างเงียบๆ โดยที่ร่างกายส่วนใหญ่ยังซ่อนอยู่ใต้น้ำ ร่างกายยาว 6-7 เมตร และหางยาวทรงพลังทำหน้าที่เป็นเครื่องขับเคลื่อนหลักในการพุ่งตัวอย่างรวดเร็วในน้ำตื้น ขาสั้นและแข็งแรง เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ในน้ำเป็นหลัก แต่ก็สามารถตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ เพื่ออาบแดด หรือซุ่มรอเหยื่อที่ลงมาดื่มน้ำ ลักษณะนี้บ่งบอกว่ามันเป็นนักล่ากึ่งบกกึ่งน้ำเต็มรูปแบบ เหมือนจะรวมข้อได้เปรียบของสัตว์เลื้อยคลานทั้งสองโลกเข้าด้วยกัน ด้วยร่างกายแบบนี้ Chalawan thailandicus ไม่เพียงเป็นนักล่าที่ล่าเกรงขามในยุคของมัน แต่ยังเป็นหลักฐานชัดเจนถึงความสามารถของธรรมชาติ ในการปรับแต่งสิ่งมีชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเฉพาะอย่างสมบูรณ์แบบ Chalawan thailandicus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่มีแรงกัดมหาศาล แต่ยังเป็นนักล่าที่ใช้กลยุทธ์อันแยบยลเพื่อครองแม่น้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำในยุคครีเทเชียสตอนต้น การอยู่รอดของมันพึ่งพาความสามารถในการผสมผสานความนิ่งเงียบ ความรวดเร็ว และจังหวะที่แม่นยำ ในน้ำ ชาละวานใช้หางทรงพลังเป็นเหมือนใบพัด ช่วยให้มันสามารถพุ่งตัวออกจากที่ซ่อนด้วยความเร็วสูงในช่วงสั้นๆ เพื่อเข้าถึงเหยื่อก่อนที่อีกฝ่ายจะทันตั้งตัว ปากยาวของมันทำงานเสมือนกับกับดักปิดฉับทันทีเมื่อเหยื่อเข้ามาในระยะ ฟันทรงกรวยจะเสียบเข้าไปในเนื้อปลา เต่า หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ทำให้เหยื่อไม่มีทางดิ้นหลุดได้ง่าย บนบก ชาละวานไม่ได้เคลื่อนที่เร็วเท่าเทอโรพอดกินเนื้อ แต่ก็สามารถใช้ร่างที่ต่ำและแข็งแรงซุ่มรออยู่ริมฝั่ง เมื่อมีสัตว์เล็กหรือไดโนเสาร์กินพืชลงมาดื่มน้ำ มันสามารถพุ่งตัวจากน้ำขึ้นมาจับเหยื่อแล้วลากกลับลงไปในน้ำในเวลาไม่กี่วินาที การโจมตีเช่นนี้มักสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง จนเหยื่อไม่มีโอกาสหนี ชาละวานอาจมีพฤติกรรมกลิ่งสันโดษเหมือนจระเข้สมัยใหม่ โดยแต่ละตัวจะครองอาณาเขตริมแม่น้ำของตน เพื่อหากินและป้องกันการบุกรุก ยกเว้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่ตัวผู้และตัวเมียจะพบกันเพื่อสืบพันธุ์ หลังจากนั้นตัวเมียอาจเลือกพื้นที่สูงและปลอดภัยใกล้น้ำเพื่อวางไข่ และปกป้องรังจากผู้ล่าอื่น การอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร หมายความว่าชาละวานมีศัตรูตามธรรมชาติน้อยมาก นอกจากตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าในกลุ่มเดียวกัน หรือเทอโรพอดยักษ์บางชนิดที่อาจเข้ามาแย่งซากเหยื่อ การครองตำแหน่งนักล่าชั้นยอดนี้ทำให้ชาละวานสามารถใช้ทรัพยากรในสภาพแวดล้อมได้อย่างเต็มที่ และสร้างสมดุลในระบบนิเวศ โดยควบคุมจำนวนประชากรสัตว์น้ำและสัตว์บกริมฝั่ง
ในยุคครีเทเชียสตอนต้น ลุ่มน้ำโบราณของภาคอีสานไม่ได้เป็นเพียงสวรรค์ของ Chalawan thailandicus เท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งการแข่งขันระหว่างนักล่าและเหยื่อหลากชนิด ที่ต่างก็ปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เหยื่อหลักของ Chalawan คือปลาน้ำจืดโบราณขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำและทะเลสาบ รวมถึงปลาโบราณกระดูกแข็งและกระดูกอ่อน ซึ่งว่ายน้ำในฝูงใหญ่ตามกระแสน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่น กบโบราณและซาลาแมนเดอร์ขนาดยักษ์ ก็อยู่ในเมนูอาหารของมันเช่นกัน นอกจากนี้ เต่าน้ำจืดและสัตว์เลื้อยคลานน้ำสายพันธุ์เล็กกว่า ก็ตกเป็นเหยื่อได้ง่ายเมื่ออยู่ในระยะโจมตี หากมีโอกาส Chalawan อาจจัดการกับไดโนเสาร์กินพืชวัยอ่อน ที่ลงมาริมน้ำ โดยใช้แรงกัดมหาศาล ลากลงไปจมน้ำจนสิ้นใจ แม้จะเป็นนักล่าชั้นสูง แต่ Chalawan ก็มีคู่แข่งและภัยคุกคาม ตัวที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือแข็งแรงกว่าในกลุ่มเดียวกัน อาจต่อสู้กันเพื่อครองพื้นที่ริมน้ำ โดยการปะทะอาจรุนแรงถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส เทอโรพอดกินเนื้อขนาดใหญ่บางชนิดที่อาศัยบนบก อาจพยายามเข้าใกล้เพื่อล่าเหยื่อเดียวกัน หรือแย่งซากสัตว์ที่ Chalawan ฆ่าไว้แล้ว จระเข้โบราณสายพันธุ์อื่นที่มีขนาดเล็กกว่าอาจไม่ใช่ภัยโดยตรง แต่ก็เป็นคู่แข่งในเรื่องแหล่งอาหาร การแข่งขันในลุ่มน้ำนี้จึงไม่ใช่เพียงการล่าเหยื่อ แต่ยังเป็นการรักษาอาณาเขตและป้องกันแหล่งทรัพยากรสำคัญ การซุ่มโจมตีอย่างเงียบเชียบในน้ำจึงเป็นทั้งวิธีหาอาหาร และวิธีเลี่ยงการปะทะกับคู่แข่งโดยไม่จำเป็น เพราะแม้จะอยู่บนยอดห่วงโซ่อาหาร การบาดเจ็บรุนแรงก็อาจหมายถึงจุดจบในโลกที่ไม่มีแพทย์และยารักษา ความสัมพันธ์ระหว่างนักล่าและเหยื่อเหล่านี้ทำให้ Chalawan กลายเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของสมดุลในระบบนิเวศ การคุมจำนวนสัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทำให้ลุ่มน้ำยังคงมีทรัพยากรเพียงพอสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และเป็นเหตุผลหนึ่งที่มันสามารถครองถิ่นฐานนี้มาได้ยาวนาน
Chalawan thailandicus อาจเป็นนักล่าแห่งสายน้ำของไทยในยุคครีเทเชียสตอนต้น แต่สายเลือดของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในภูมิภาคนี้ หากย้อนกลับไปในแผนที่โลกโบราณ เราจะพบว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจระเข้โบราณขนาดใหญ่ในกลุ่มนีโอซูเชียที่กระจายอยู่ในหลายทวีป นีโอซูเชียคือกลุ่มจระเข้สมัยใหม่และบรรพบุรุษของมัน ซึ่งมีต้นกำเนิดย้อนไปได้ถึงยุคจูราสสิกตอนปลาย กลุ่มนี้มีความสามารถสูงในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมหลากหลาย ตั้งแต่แม่น้ำ น้ำกร่อย จนถึงชายฝั่งทะเล พวกมันบางชนิดมีขนาดเล็กเพียงไม่กี่เมตร ขณะที่บางชนิดอย่าง Chalawan สามารถโตได้เกิน 6 เมตร เมื่อเปรียบเทียบชาละวันกับญาติในกลุ่มเดียวกัน นักวิจัยพบความคล้ายคลึงกับจระเข้โบราณในวงฟอริโดซอริเดซึ่งมีปากยาวและฟันทรงกรวยคล้ายกัน ตัวอย่างเช่นซาโคซูคัส อิมเพอราเตอร์จากแอฟริกา หรือฟอริโดซอรัส เปอร์เบคเคนซิสจากยุโรป ลักษณะเด่นของสายนี้คือการปรับตัวให้เป็นนักล่ากึ่งน้ำกึ่งบก ที่เชี่ยวชาญการซุ่มโจมตีในน้ำ อย่างไรก็ตามชาละวันมีบางส่วนของกะโหลกที่แตกต่างจากญาติในวงนี้ เช่นความกว้างของกะโหลก และโครงสร้างกระดูกเพดานปากทำให้มันถูกมองเป็นสกุลเฉพาะตัวในสายวิวัฒนาการ แม้จะยังอยู่ใกล้กับกลุ่มโฟลิโดซอริเดมากที่สุดก็ตาม การพบชาละวันในประเทศไทยยังช่วยยืนยันว่าจระเข้โบราณสายนี้ กระจายตัวได้กว้างมากในยุคครีเทเชียสตอนต้น ซึ่งเป็นช่วงที่ทวีปยังคงเชื่อมต่อกันในหลายพื้นที่ การเคลื่อนย้ายข้ามภูมิภาคของสัตว์น้ำจืดขนาดใหญ่แบบนี้ อาจเกิดขึ้นผ่านระบบแม่น้ำโบราณ และพื้นที่ชุ่มน้ำที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายข้ามทวีป การเชื่อมโยงเครือญาติของชาละวันจึงไม่เพียงช่วยอธิบายต้นกำเนิดของมัน แต่ยังเป็นกุญแจไขความเข้าใจ เรื่องเส้นทางการกระจายตัวของจระเข้โบราณทั่วโลก ในยุคที่ทวีปมีรูปร่างเหมือนในปัจจุบัน
การค้นพบ Chalawan thailandicus ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มชื่อของสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหนึ่งชนิด ลงในบันทึกทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของวงการบรรพชีวินวิทยาไทย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งนักวิจัยและสังคมโดยรวม ก่อนที่ชาละวันจะได้รับการระบุชื่ออย่างเป็นทางการ ฟอสซิลกะโหลกของมันถูกเก็บรักษาไว้นานหลายสิบปี การศึกษาในยุคแรกยังจำกัดอยู่ที่การเปรียบเทียบรูปร่างกับชนิดที่มีอยู่แล้ว แต่เมื่อเทคโนโลยีวิเคราะห์สัณฐาน และการสร้างภาพสามมิติจากฟอสซิลก้าวหน้า นักวิจัยไทยและต่างชาติจึงร่วมกันทำการวิเคราะห์ใหม่อย่างละเอียด ผลที่ได้คือการยืนยันว่าโครงสร้างของมันไม่ตรงกับสกุลใดที่เคยมีมาก่อน การประกาศชื่อ Chalawan thailandicus ในปี 2015 จึงเป็นเหมือนการประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยเป็นแหล่งค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีความสำคัญระดับโลก และยังมีศักยภาพสูงในการค้นพบใหม่ๆอีกมาก นอกจากนี้การใช้ชื่อชาละวันจากตำนานพื้นบ้านไทย ยังช่วยเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์ เข้ากับวัฒนธรรมทำให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดและสนใจเรื่องราวของมันมากขึ้น ผลกระทบของการค้นพบนี้ยังขยายไปสู่การอนุรักษ์ และการศึกษาด้านธรณีวิทยา พื้นที่ที่พบฟอสซิลได้รับความสนใจมากขึ้น และมีการผลักดันให้จัดตั้งแหล่งเรียนรู้และพิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นคุณค่าและปกป้องมรดกทางธรรมชาติ การนำชาละวันไปใช้ในสื่อการเรียนการสอนและนิทรรศการยังช่วยกระตุ้นความสนใจในสาขาวิทยาศาสตร์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่อาจเติบโตไปเป็นนักวิจัยในอนาคต Chalawan thailandicus จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของสัตว์นักล่าโบราณ แต่ยังเป็นเรื่องราวของความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ไทยและนานาชาติ การเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และการปลุกความภาคภูมิใจในมรดกทางธรรมชาติของประเทศ
แม้ Chalawan thailandicus จะหายสาบสูญไปจากโลกนานกว่า100 ล้านปีแล้ว แต่ชื่อและภาพลักษณ์ของมันยังคงมีชีวิตในจินตนาการของผู้คน ผ่านการผสมผสานระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และความเชื่อพื้นบ้านที่สืบต่อกันมา ชื่อชลาวันที่ได้แรงบันดาลใจจากตำนานพื้นบ้านเรื่องพระสุทนมโนราทำให้ผู้คนจินตนาการถึงจระเข้ยักษ์ผู้ครองบึงลึก ซึ่งมีพละกำลังมหาศาลและอำนาจเหนือสายน้ำ การค้นพบฟอสซิลที่มีขนาดใหญ่และรูปร่างดุดัน ยิ่งตอกย้ำให้ภาพของสัตว์ในตำนานนี้กลายเป็นจริงขึ้นมาในใจของหลายคน สำหรับคนท้องถิ่น การรู้ว่าภูมิภาคของตน เคยมีสัตว์นักล่าเช่นนี้ครองน้ำมาก่อน เป็นเรื่องที่ทั้งน่าภูมิใจและน่าพิศวง ในสื่อร่วมสมัย ชลาวันปรากฏในนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์หลายแห่งทั่วประเทศ มีโมเดลจำลองขนาดเท่าของจริง ที่ช่วยให้ผู้ชมสัมผัสความยิ่งใหญ่ของมันได้อย่างใกล้ชิด ในโลกออนไลน์ ภาพวาดและภาพจำลองสามมิติของ Chalawan thailandicus ถูกแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง โดยมักถูกออกแบบให้มีบุคลิกสง่างามและน่าเกรงขาม เหมาะกับตำแหน่งนักล่าอันดับหนึ่งแห่งสายน้ำ สำหรับเด็กๆ และผู้ที่หลงใหลในสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์ ชลาวันกลายเป็นตัวแทนของไดโนเสาร์ของไทย ในแบบที่จับต้องได้จริง แตกต่างจากไดโนเสาร์ในต่างประเทศที่เคยเห็นเพียงในหนังหรือสารคดี เมื่อมีตัวตนจริง ๆ ที่ค้นพบในบ้านเรา ความรู้สึกผูกพันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายล้านปี และโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง แต่เรื่องราวของ Chalawan thailandicus ยังคงเป็นบทพิสูจน์ว่า บางครั้งสิ่งมีชีวิตไม่ได้ตายจากไปอย่างแท้จริง ตราบใดที่ชื่อและเรื่องราวของมันยังถูกเล่าขาน ทั้งในฐานะสัตว์นักล่าโบราณ และในฐานะตำนานที่สืบต่อในใจผู้คน มันก็จะยังคงแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำแห่งความทรงจำของมนุษยชาติตลอดไป
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ